เปิดประเดิมโชว์แรกดูแปลกตา โอ้แฟนจ๋าให้แรงใจไม่นายนี้ศรีวิชัยออกมาโชว์โตทุกปี ให้น้องพี่มีความสุขทุกเวลา
มาแล้วคอนเสิร์ตใหญ่ศรีวิชัยโชว์ตอนศรีวิชัยโชว์โจ๊ะพรึมพรึมคืนวันที่ 28 มกราคมนี้พบกันที่สนามข้างบิ๊กซีหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่
สาวอีสานแก้มใสลืมเอกชัยละบอ เป็นยังน้อคือมาเป็นลายตา
พบกันแน่นอนคืนวันที่ 28 มกราคมนี้พบกันที่สนามข้างบิ๊กซีหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่อย่าพลาดกองทัพคาราวานความสุขมหาสนุกศรีวิชัยโชว์นำโดยเอกชัยศรีวิชัยมารูปแบบใหม่ตอนใหม่เวทีใหม่การแสดงยิ่งใหญ่ทุ่มทุนสร้างมโหฬารจากรายการโจ๊ะพรึมพรึม
อำนาจแห่งความคิดถึง
คืนวันที่ 28 มกราคมนี้พบกันที่สนามข้างบิ๊กซีหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่อย่าพลาดชมคอนเสิร์ตศรีวิชัยโชว์โจ๊ะพรึมพรึมเอกชัยศรีวิชัยพร้อมดารานักร้องศิลปินรับเชิญเต็มเวทีนักร้องหญิงดาวรุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยสลับสับเปลี่ยนพร้อมทีมงานตลกศรีวิชัยโชว์ครบทีม เลเล่ดาวสีแดงทองทองแดงแปดเท่งศรีวิชัยบ่าวยาวนายง
แล้วเมย์ก็ใจช่วยเลยเอาปลัดได้เลือน เอ้ยแล้วได้ดู
มาคลายเครียดหากระจายให้หายกลุ้มกับมุกใหม่มุกสดจากทีมงานศรีวิชัยโชว์คืนวันที่ 28 มกราคมนี้พบกันที่สนามข้างบิ๊กซีหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ศรีวิชัยโชว์เจาะพรึมพรึมเอกชัยศรีวิชัยมาวงใหญ่เต็มรูปแบบยิ่งใหญ่อลังการพร้อมต้อนรับการกลับมาของสุดยอดนักร้องดังปากใต้ชัดชัยมงคลทอง
เสียงเพลงลูกทุ่งไทยของชาวใต้ลอยลมมา นั่งลุงมโนราลิเกป่าฟังร้อยร้อยร้อง
คืนวันที่ 28 มกราคมนี้พบกันที่สนามข้างบิ๊กซีหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่คุ้มค่าการรอคอยคอนเสิร์ตใหญ่ศรีวิชัยโชว์ศรีวิชัยโชว์ตอนใหม่เจาะพรึมพรึมตื่นตาตื่นใจกับการสืบสานวัฒนธรรมดีสี่ภาคบนเวทีศรีวิชัยโชว์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
โดยเอกชัยศรีวิชัย รอมล้าน
ทุ่มทุนสร้างครั้งมโหฬารกับคอนเสิร์ตใหญ่ศรีวิชัยโชว์อย่าพลาดอย่าพลาดคืนวันที่ 28 มกราคมนี้พบกันที่สนามข้างบิ๊กซีหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่งานนี้ร่อยจริงๆ